มีพลังงานเขามีพลังในตัวเองมากขึ้นทานอาหารได้มากขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะอ่าสิบแปดตาฝ้าฟางนะคะสิบเก้างูสวัสด์ยี่สิบน้ำในหู ยี่สิบเอ็ดปวดตามข้อนิ้วมือไม่มีสาเหตุอันนี้คือที่ว่ารีวิวที่ว่าคนดูเยอะๆนะ ยี่สิบสองคือกระดูกกระดูกคดผิดรูปอันนี้คือเคลื่อนย้ายกลับเนาะเข้าที่เหมือนเดิมนะคะ ยี่สิบสามตกหมอนอันนี้ได้เลยนะยี่สิบสี่สตรีตกขาวนะคะยี่สิบห้าเชื้อราใต้ร่มผ้ายี่สิบหกเริมตามร่างกายนะคะยี่สิบเจ็ดปากนกกระจอกยี่สิบแปดข้าวติดคอก้างปลาติดคอ คือบางคนอ่ะติดคอมา มานานเจ็ดเดือนเนี่ยเขาก้างปลาติดคอเจ็ดเดือนแล้วเขาหายเขาหลุดนะเพื่อนนะอ่าแล้วก็ อ่าเส้นเลือดขอดนะสามสิบ ยี่สิบเก้าเป็นลมหายใจไม่ทันสามสิบเส้นเลือดขอดสามสิบเอ็ดโรค